สวัสดีจ้ะพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ะ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวอุบลได้ อ่า คั่วไข่ใส่กุ้งจ้ะ คั่วไข่ใส่กุ้ง ใส่หอมหัวใหญ่จ้ะ ได้สลัดผักจานหนึ่ง ผลไม้แหม <laughs> ยำผลไม้รวมมิตรใส่กันจ้ะ ผักจานเก่าจ้ะพี่น้อง มากินข้าวสวยนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนสิกินสาวอุบลขอบคุณพี่น้องกันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์เนาะจ้ะให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มา กินข้าวสวยนำกันพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ น้องฝนไอเอ็มมากินข้าวสวยนำแม่ละ น้องหอม น้องจิตแคลิฟาร์มป้าไก่บาอินเดีย น้องอุ้มจ้า กินยกครัวนอนนำกันมาเด้อจ้าน้องมาลี่ เอฟ ซี นะฮะเข้ามากินข้าวปีวิไลจ้า เอฟ ซี ลำลูกกามาเด้อจ้าเด้อ น้องหนู น้องเจล เจแอลมา กินข้าวกัน เบิดสุผู้สุคนน้องนุ่งเบิดสุหมองสุบอนเนาะจ้าเนาะแซ่บพี่น้อง ขัวไข่ใส่กุ้ง ใส่หอมหัวใหญ่ยำผลไม้มาใส่กัน แก้เลี่ยน อืม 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 เข้าท่า มาเด้อจ้า ทั้งไก่ทั้งไก่มากินนำกันนะจ้าอืมอืมยำนี่สาวอุบลใส่พริกหน่วยเดียวจ้ะ อืม อืม ครับ <laughs> พี่น้องเราได้หยังน้อกิน กินข้าวพร้อมกันเด้อจ้ะ อืม ผู้ใดได้แกงเห็ดเอามากินนำแหน่เด้อ อันนี้กินก็ได้กินแต่แกงเห็ดกระป๋อง <laughs> สะออนผู้เพิ่นไปเก็บเห็ดปวกนะ ทางเดชอุดมพู้น อืม อืม ครับ พี่น้องทางกรุงเทพเราเป็นจั่งใดน้อจ้า เบิ่งแต่ข่าว <laughs> อืม คั่วไข่เนี่ย มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งจากไข่เจียวเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันคั่วไข่เนาะ แทนที่สิใส่แต่น้ำปลา สาวอุบลก็ใส่ปลาร้าไปนำ แซ่บไปอีกอย่าง เพราะว่าสิคั่วแต่ไข่ เอากุ้งมาใส่นำ เจ็ดโต มาหั่นลง แซ่บบัดนี้ อื้อหือ พ่อใหญ่กับลูกชายเฮ็ดงานจ้า อยู่บ้านผู้เดียวคือเก่า อืม ครับ อืม อื้อหือ เราบนก็ คือเป็นสิไข้นี่พี่น้อง ไปโรงบาลหลายก็คิดอยู่เดะห่าลางเทื่อ แต่ว่าใส่ ใส่มาสก์ตลอดนะจ้ะ อืม แซ่บหลายพี่น้อง บ่ายกว่าแล้วใกล้สิบ่ายสองอะ เราก็สิได้กินข้าวเที่ยง ข้าจะไปหาเลาะบ้านหมู่อยู่ <laughs> หาเลาะบ้านหมู่แล้วหิวจั่งกินข้าวพี่น้อง อืม ครับ ภาษาอังกฤษมื้อละคำมื้อนี้เอาหยังพี่น้อง ออมเล็ตเนาะ ผู้เพิ่นบ่รู้เดะล่ะ <laughs> ผู้เพิ่นบ่รู้เพิ่นก็บ่ทันได้รู้เนาะจ้ะเนาะ ออมเล็ตก็คือไข่เจียวจ้ะ ออมเล็ต ไข่เจียวเนาะจ้ะเนาะ ภาษาอังกฤษ อ่ะ โอเค ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้ะ